มันเป็นเยอะป่ะครับ
โอ้ยกเหมือนแก็บลูกเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ผม แต่อีลูกมันมีลูกหนึ่งออกแต่อีลูก
ลูกแรก ป้ายิ้มหน่อย
อืม
ต้องยิ้มโชว์กล้องหน่อยเถอะเขาจะได้รู้ว่าคนดงเมืองอารมณ์ดี
งามโปดลูกมาคอยดูก็งามไปงั้นแหละ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ดูได้ <laughs> ได้ทิ้งเยอะที่ไหนแล้ว50กระถุงในป่าอย่างใหญ่เลย
อันนี้มันก็พอมั่งแต่เราเจาะนี่เนี่ยตั้งตอนนี้ไปนี่ไปนี่เลยเนี่ยมัน
เป็นโรคแล้ว
ต้องเจาะหมดเลยเนี่ย
อ่ะคุณดูเลย
มันเป็นแบบนี้ครับเนี่ย มันไม่มีรูออกเลย
โอ้มัน
ครับเนี่ยครับเนี่ยมันไม่ออกเลยแต่ที่ออกผม
ชี้ให้ผมหน่อยครับ
อ๋อ
พี่หมูเดี๋ยวอันนี้ผมส่งมาให้พี่หมูที่ร้านพี่หมูพัดดู